15 วินาทีครับ
เท่าไหร่นะ
15 วินาทีครับ
เท่าไหร่นะ15 วิบ้านใคร
ต่อนะครับต่อเลยใช่ฮะ อ่า
อัน
อ่าน
เอาเข้าบ้านเข้าบ้านครับคุณเข้าบ้านครับคุณ พร้อมแล้วเริ่ม
บอลแล้ว เป็ดไปแล้วครับเป็ดไปแล้ว
โอ้โห โยก
สวยสวย โยกอะไร
เฮ้ยมันนี่
เอา
หลัง ใครครับต่อไปว่าครับ บอลครับ
บ้าน
ปันครับ
เฮ้ย25 วิแล้ว
25 วิครับ
พร้อมแล้วครับ โอ้โห ไกล
สวยสวย ไหนว่า
รอบนี้ 45 วินาที ครับจะหยุดไหมหรือไปต่อ ไปต่อนะเมื่อกี้ใครครับ
บ้านใคร
บ้านใครฮะต่อไป ตั้งครับ
ไม่รู้เลยบ้าน
อ๋อบ้าน